สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเจาะ skill ธาตุแสงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะทดสอบกับตัวบราวไกรทองนะครับ คือทีมบน top ตำนานเนี่ยเราเห็นการใส่แบบเนี้ยอยู่หลายที่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้โอ้โห Ranger ตัวดีๆ หรือ combo ต่างๆ แบบเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวบราวไกรทองการนำมาใช้บน top ตำนานเนี่ยแค่เห็นอยู่บ้างผมว่าเฮ้ยก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจนะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นการใส่กับบาวร็อกสักเท่าไหร่คือไม่เห็นเลยน้อยมากๆครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดใส่เนี่ยก็คือใส่กับตัวบราวไกรทองอันนี้น่าสนใจอยู่นะว่าใส่แล้วแบบมันโหดแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาทดสอบกันนะครับส่วนต่อไฟคือแน่นอนครับว่าเห็นเยอะบน top ตำนานคือหลายทีมจริงๆครับใส่ชิองบ้างครับ รีไวสมมติมีหลายชิ้นเดี๋ยวขอส่องนิดนึงนะ ได้กี่ชิ้นแล้วนะครับ คือเกียร์เจาะไฟเนี่ยจะเห็น ค่อนข้างจะหลากหลายทีมอยู่ อ๋ออันนี้มีอยู่ชิ้นเดียวโอเคนะครับถ้าเกิดมีอีกก็อาจจะใส่รีไวครับซึ่งแน่นอนนะครับค่าเกียร์เนี่ยมันมีผลเป็นในทิศทางที่ดีแน่ๆบน top ต้นนานคือแบบใช้ค่อนข้างจะเยอะคือแน่นอนเสริมความโหดมากขึ้นแน่ๆนะครับแม้ว่าใส่ไปแล้วหลบหายต้านหายหรืออาจจะเขาจะใส่เกียร์ เสริมเพิ่มเข้าไปอันนี้ยังไงก็ได้แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยเฮ้ยเห็นผลแน่ๆแหละอยู่ที่ว่าจะเห็นผลมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็คือเดี๋ยวไปขอข้อมูลแต่คิดว่าไม่น่าได้หรอกเอาเป็นว่ามองเป็นทางไหนก็เอาแบบนั้นผมเอาเป็นว่าเกียร์มันใช้ดีแน่ๆแล้วผมเองก็อยากได้นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูเพื่อเป็นการยั่วกิเลสนะครับผมก็อยากได้นะเดี๋ยวเปิดดูแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็การทดสอบดูว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับ อันตูกาชาเพิ่ม rate นะครับก็มากลางสัปดาห์นี้น่าจะวันอังคารนะถ้าไม่โดนบิดก็น่าจะเป็นคู่เทพแล้วล่ะนะครับคือถ้าเกิดบิดอีกสงสัยจะเหลือแค่รอบเดียวแล้วอันนี้อาจจะคาดเดาไม่ได้นะแต่คิดว่าเพิ่ม rate คู่เทพน่าจะเป็น ช่วงวันอังคารวันพุธนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตู้วันแรกกับตู้สลับเข้ามานะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับอยากได้ Ranger เกียร์แพ็คของเดือนนี้น่าจัดนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์แล้วก็แพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS กับบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกระชาได้เลยนะครับส่วน Android หลักๆเลยครับ Ranger Plus กับ Ranger พิเศษส่วนใหญ่เราใช้ Android นะต้องรีบจัดกันที่ร้าน Lungyut นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งแพ็คกับระบบที่จะเติมมาเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับร้านลุงครับรับเติม Line Idle Ranger นะสนใจไปจัดกันได้แล้วก็เป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับใครสนใจไปจัดกันได้ขอได้ Ranger เกมแพ็คแจ่มๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ กราบขอบคุณครับคุณตะวันนะ นี่ว่าจะถามอยู่เหมือนกันครับ <laughs> คือผมจำได้ว่า ผมรีวิวตัว ดาวินชีนะครับผมจำได้ว่าผมยืมรีวิวดาวินชีของคุณ ดาวินชีธาตุอะไรวะธาตุแสง ใช่ป่ะ ผมนี่ยังอยู่แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดเป็นตัว trade โอ้โหดูใส่เกียร์นะ อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้มี damage ไหมหรือ damage ไม่แรงนะครับก็ผมรีวิวไปโอ้โหแล้วก็ได้โซดาน่าจะเป็นตัว trade อ่ะขอ ละลาบละล้วงคุณตะวันนิดนึงนะ หรือน่าจะมีสักพักใหญ่ๆแล้วถ้าผมจะไม่ผิดเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้มีเวลายืมรีวิวนะครับช่วงนี้นะตลาด NFT ตัว trade ก็จะคึกคักมากเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ID กำลังเลือกเจ้าของนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมดเดือนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเทรดได้แล้วคือจะฝัง ID ไปตลอดเลยนะครับ ตัวเทรดทั้งคู่นะครับนี่โยน9ดาวมาแบบนี้โอ้โหสวยงามยามเย็นอย่างที่บอกนะตอนนี้คือใครอยากได้ตัวไหนนะครับก็ต้องเอามาฝัง ID และส่วน ID ที่เป็นแบบตัวเทรดไม่ได้ก็จะมีมูลค่ามากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ คุณตะวันก็อยู่กิวลุงยุทธเนาะ หายไปหนึ่งคนนะรับใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับดูไกลทองนิดนึงนะครับก็อย่างที่บอกครับบนท็อปตำนานอาจจะเห็นไม่ได้มากทีมากนักแต่ว่าจากเกียร์เซตนี้นี่ดาบราชานะครับถุงมือเซนคูครับ แหวนดอกซากุระผมว่าเซตเนี้ยโอ้โหมาใส่ค่อนข้างจะโหดแน่นอนนะครับดู status กันนิดนึงนะพลังโจมตีการ2ล้านโอเคอยู่ครับตำแหน่งยืนจุด770ครับเป็นรองเพียงแค่ตัวแซลี่ป้อมบึ้มจุด800ครับเคลื่อนที่ก็ไวนะตัวแบบเนี้ยเกรียนนะครับความเร็วในการโจมตีก็สูงครับแร่ธาตุก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ครับ skill 1 buff หน้าป้อมครับแม่นยำ skill ใช้ skill buff วิ่งไวไอ้ buff วิ่งนี่ผมว่าโอเคนะก็กว้าง330จุด cooldown skill 12 วินะครับส่วน damage นะครับเป็น damage 30 เท่าทะลุกระเด็นตัวเนี้ยเท่าที่ผมทดสอบมานานมากแล้วจำไม่ได้แล้วถ้าสมมติใส่ damage 1จุดอัปเกรดธาตุ ตีบวกศักยภาพผมจำได้ว่าเหมือนจะตีบอสนกไม่ตายนะตัวนี้คือถ้าเกิดเกียร์แบบ ไม่ได้เต็มสูบก็ไม่ได้แรงมากนักแล้วก็ skill เหมือนจะไม่ได้ข้ามแต่ว่า cooldown skill 5 วินะครับคือไม่นั้นก็คงจะโกงมากไปนะครับ ความสามารถนะครับความสามารถเริ่มต้นเป็น เจาะเกราะของสายพลังอันนี้จะเป็นการลบล้างของค่าพลังป้องกันนะหมายความว่าตีธรรมดาที่ติด cri ไปเนี่ยจะหักล้างค่าพลังป้องกันเป็นศูนย์ไปเลยฉะนั้นเนี่ยไอเกียร์เจาะ skill เนี่ยคนก็จะมองในมุมนี้ก็ได้ว่าพวกแบบ เจาะเกราะอ่ะมันจะลบล้างค่าทุกอย่างให้เป็นศูนย์เขามองอาจจะมองในมุมนั้นก็ได้นะเพราะว่าอันนี้คือจะเป็นพลังป้องกันนะพลังป้องกันก็คือตีธรรมดาเนี่ยจะไม่มีค่ากันกายมาหักล้างนะครับสุ่มติด15 เปอร์นะครับโอ้ตีธรรมดาสายพลังน่าจะเกลี้ยงครับร่างโคลนครับแล้วก็ลาส อันนี้เขา damage หรือ buff มาช่วยนะไม่เอา combo แรนืดด้วยนะครับอาเกียก็ตามนี้ damage 1จุดนะครับแล้วก็ skill บวกนะครับเกตธาตุนะครับแล้วก็แหวนดอกซากุระนะครับเดี๋ยวดูศักยภาพนิดนึงครับว่า ไม่ได้ตีบวกอะไรไป1จุด เป็นความเร็วในการโจมตีนะครับ มาครับเดี๋ยวลองตีด่านดูนิดนึงเพราะว่าเกียร์เต็มสูบแบบเนี้ยแน่นอนครับแรงกระโชกโคข้างแน่ๆผมว่าน่าตีทีเดียวบอสมืด บอสนกนะครับน่าจะซุ่มเลยครับทีเดียวซึมหายไปเลย มาขอลองดูนิดนึงครับ ผมว่าตัวไก่ทองผมยังไม่ค่อยชอบอยู่นะเวลาเจอทีไรก็มักจะมีปัญหาในกรณีที่ว่า เราตีกองหน้าเขาไม่แตกนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะยิงไม่ damage หายนะครับก็อาจจะแบบว่าผลักกระเด็นโดยตลอดนะครับ บนน็อตตั้งนานนะ เกียร์ออก skill อาจจะไม่ค่อยมีโอ้ทีเดียวแตกทีเดียวแตกครับ โอ้รุนแรง อยากได้เลยครับ <laughs> อยากได้เลยจริงๆ แต่ว่าไอ้ที่หลักผมถึงการันตี1นะคิดว่าจะถึงการันตี1นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าจำไม่ผิดมันจะไม่ได้ข้ามเดี๋ยวขอดูนิดนึงเผื่อมีอะไรแอบแฝงพิเศษนะครับแล้วก็ค่าเกียร์ ที่ได้มานะครับด้วยค่าเกียร์นะคือเขาบอกว่ามันทดสอบกับบอสไม่ได้นะครับ คือถ้าจะตีเนี่ยมันต้องเป็นตัวลูกน้องที่มีค่าพลังชีวิตอาจจะเห็นมีหลายคนแนะนำพ่อเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรคือผมเอาง่ายๆว่าค่าเกียร์มันมีผลแน่ๆอันนี้ยิงข้างหน้านะส่วนใหญ่ก็จะยิงข้างหน้าครับไม่ได้ข้ามอะไรพิเศษอุ้ยมีจังหวะข้ามไปนู่นเฉยเลย อันนี้คือแบบตามน้ำหรือเปล่าเนอะคือแบบว่ามันไหลอันนี้จะเป็นการไหลอันนี้ไหลนะน่าจะเป็นแบบไหลตามน้ำไปครับก็ไม่ได้ข้ามพิเศษไม่งั้นเดี๋ยว มันจะโกงไปนะครับทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะครับ คือจะเน้นเอาสาย พลังก่อนครับเดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับผมอาจจะเอาตัวขวางบ้างนิดนึงนะ เพื่อที่จะทดสอบ damage นะครับไม่ได้ทดสอบว่ามันจะต้องชนะไม่ชนะนะจะแค่ดูว่า damage เนี่ยเขาเจาะแล้วเป็นยังไงครับก็จะไม่ได้ทะลุความสามารถนะสมมุติเขามีความสามารถอยู่ทำอะไรไม่ได้ครับ คริ ไปโอ้ป้อมสวยงามเหลือเกิน โอ้โห เฮ้ยเนี่ยเวลาโดนอ่ะมันตายนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมหนึ่งบอกว่าจริงๆเมื่อเราคำนวณตัวเลขอ่ะผมว่ามันไม่น่าจะแบบร้ายแรงขนาดนั้นแต่มันมีจังหวะที่แบบยิงสายพลังอ่ะ แล้วหายไปเลยนะครับ พลาดสีม่วงคือการต่อต้านบางอย่างนะครับผมจำไม่ได้แล้วผมใส่ต่อต้านอะไรไปเนี่ยมันก็เลยติดต่อต้านนะครับ เนี่ยผมให้ดูตรงจุดนี้นะไม่ได้ให้ดูว่าแบบเฮ้ยมันมาแพ้หรืออะไรครับผมให้ดูจุดตรง damage ว่าเฮ้ยเวลามันยิงเนี่ยมันมีจังหวะที่แบบยิงทีเดียวแบบหายไปเลยอ่ะ นะ โอเคตัวแรกทดสอบบาวช้างครับคืออาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ โหดเหี้ยมได้โล่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ เห็นผลในจังหวะที่แบบมันยิงแรงๆอยู่นะครับเดี๋ยวลองเป็น คุณกินหน่อยสิ คุณกินมีเกราะเลือด อ่ะดู ถ้ายิงคุณกินแบบว่าสักทีสองทีแล้วตายนี่แปลกนะเพราะว่ามีเกราะเลือดในตอนเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันจะค่อนข้างจะโกงมากๆอ่ะมาลองดูนะครับ อย่างที่บอกอันนี้ผมให้ตัวขวางนิดนึงครับเพราะว่าดูขีปนาวุธบนนี้จะค่อนข้าง รุนแรงก็ขีปนาวุธของผมเองนี่ว่า <laughs> จะไปขีปนาวุธของใครนะเนี่ยดูเนี่ยเดินดูนะ อ๋อกระเด็นเนี่ยกระเด็นโอเค โอ้โหเนี่ยตายเนี่ยเหมือนโดนดาบสองดาบตายอยู่ครับอัตไกรทองก็ตามนั้นนะคือ Ranger ตัวยืนไกลส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใส่พลังป้องกันอะไรมากนักนะเพราะว่า Ranger ตำแหน่งมันยืนค่อนข้างจะไกลนะครับพัดแล้วก่อน เนี่ยอย่างที่บอกผมว่ามันมีความแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่อาจจะแบบว่าคือเป็นพวกค่าเจาะเกราะนะครับทำให้ค่าต้าน skill กลายเป็นศูนย์ก็มีความเป็นไปได้เนี่ยโดนทีสองทีตายนะครับ buff เกราะเลือดไม่กระจอกนะคือวิ่งออกมาพลังชีวิตเต็มๆเนี่ย วิ่งออกมาพลังชีวิตเต็มหลอดได้ buff เกราะเลือดเนี่ยพลังชีวิตมันก็จะเพิ่มขึ้นมา ตามจำนวนวินาทีครับแต่ปรากฏว่ามันยิงได้อ่ะดูดิ จะบอกว่าคุณกิน nerf นะพวกนี้มันตามสภาพตาม เรียกได้ว่า nerf ตามปกตินะคือปรับสมดุลเป็นทุกตัวครับไม่ได้ nerf จนกระจอกนะคุณกินยังโหดอยู่นะครับ แต่นี่นะโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองเป็นพวกโคตรพลังตัวที่มันแบบว่าอาจจะดูป้องแป้งป้องแป้งหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองคัดตัวป้องแป้งมาสักนิดนึงอาจจะแค่แบบว่าเป็นตัว เก่าไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองจัดดูสักนิดนึงครับ ก็ไม่ได้ป้องแป้งมากนะ แล้วผมคัดธาตุเสมอด้วยสิอ่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะจัดมา3ตัวอ่ะดูสิ นะครับ อันเนี้ยตามที่เห็นนะ คือผมว่ามันเห็นผลต่อสายพลังพอสมควรเลยนะครับคือโอเคแหละนะครับว่าตีกับบาวช้างเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดเหี้ยมแต่ก็เห็นว่าจังหวะที่มันแรงเนี่ยคือลองนึกสภาพว่าพอเล่นเป็นทีมดูแล้วโดนไอ้แรงๆแบบนี้สะเก็ดแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาหมดหลอดกันหมดจอนะแล้วก็หมดจอกันได้อยู่เหมือนกันนะ ผมเลยคิดว่าแบบ น่าจะเจ๋งพอสมควรอยู่อ่ะอันนี้ผมเอา นี่โค้ดแสงปังแปงปังแปงมาดูนะครับ ว่าถ้าเสมอครับ เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเสมอ เป็นยังไงบ้างนะครับพวกนี้มีฮิวเลือดนะ คือมันจะต้องแบบยิงเจาะแบบว่า ดาบสองดาบตายอ่ะมันถึงจะเอาอยู่นะครับเพราะว่ามีฮิวเลือดหมดเลยนะครับ ก็ตายอยู่นะก็ตายอยู่นะครับไม่ได้แบบว่า ยิงไม่ได้เรื่องนะครับ และอย่างที่บอกนะคือการใช้งานจริงๆเนี่ย Ranger มันจะต้องแบบยืนไกลมากๆครับแล้วก็เอาตัวมาขวาง เดี๋ยวเราลอง บอสมืดเบาล็อกดูหน่อยแล้วกันเพราะว่าจริงๆหลักๆเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจากหลายๆคลิปจากที่หลายๆคนทดสอบนะผมรู้สึกว่า มันจะค่อนข้างเห็นผลกับสายพลัง แบบชัดเจนมากกว่าเพราะว่าถ้าสมมติเป็นพวก ไหวพริบเป็นไหวพริบเป็น ว่องไวพวกนี้มันก็จะเปราะของมันอยู่แล้วนะคือตามธรรมชาติก็มักจะเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวลองทดสอบ อีกหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ผมจะไม่เอาสกอตออกมาขวางครับมาลองเจอ บอสมืดดูนะครับอันนี้ถ้าชนะทางกันเองนะก็น่าจะยิงหายกันทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วดูครับว่าเขาจะใส่ศัตรูได้ก่อนนะคือความได้เปรียบของเขาคือเขาอยู่ตำแหน่งอ่ะ เนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยข้อดีของไกรทองมันคือตรงนี้ อันนี้คือใครจะปั้นแล้วแต่คนมองเลยนะครับเพราะว่าพวก Ranger แบบเก่าๆหน่อยผมก็ต้องมองแบบนี้ว่าบางทีมันก็จะมีเรื่องของ ความเก่านิดนึง คือปั้นมามันก็ใช้ได้แหละ โอ้นี่ดูครับ เดี๋ยวผมเสริมเป็น2ตัวเลยดีกว่าอ๋ออันนี้ถ้าชนะทางกันอยู่โอเคถ้าชนะทางกันอยู่เดี๋ยวผมใส่ให้อีกตัวหนึ่ง ดูสิ ช่วยโกงหน่อยช่วยโกงหน่อย เมื่อกี้เราเห็นนะครับว่าตีธรรมดาติดคริเนี่ยก็แตกได้แล้วเพราะว่าธาตุมันชนะ อันนี้ปกตินะปกตินะ อันนี้เราจะเอาเปรียบมานิดนึงครับ อันนี้ผมเน้นความรุนแรงอย่างเดียวนะไม่ได้แบบเน้นอะไรมากมายครับแค่อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันตีกันแบบว่าใช้เวลาตีกันนานมากน้อยแค่ไหน โอเคอันนี้ผมให้เบิ้ลเป็น2ตัวเลยครับ ดูหน่อยสิ โอ้โหก็ไปหมดอยู่เหมือนกันว่ะ ไปหมดนะ เฮ้ยผมว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันแหละนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมีความกึกกักอยู่นิดนึงไม่ได้แบบชนิดที่ว่าโอ้โหทำลายล้างแบบจนน่าเกลียดนะครับหายแบบสิ้นซากครับแต่พอทดสอบเดียวๆก็อย่างที่เห็นนะ ว่า นี่โดยตำแหน่งยืนอ่ะเขาค่อนข้างโกง นะครับโกงมากโอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วแต่อันนี้นะเดี๋ยวให้ดูเกียร์กันอีกทีนึงนะครับ ดาบราชาจระเข้มันโกงอยู่แล้วนะครับ ใครมีเนี่ยสายว่องไวก็ได้เปรียบนะอันนี้คือแค่แบบจุดเดียวครับกับ skill บวกนะครับ ช่องกลางก็ตามนี้ เดี๋ยวดูซิหลบต้านครบไหม หลบหายใส่ชิ้นนี้หลบหายครับใส่ชิ้นนี้ต้านหาย ก็ยอมเสียเนี่ยอย่างที่ผมบอกเสียไปนิดนึงอ่ะเพื่อแลกกับ damage ความรุนแรงเนี่ยผมว่าเฮ้ยก็น่าจะคุ้มอยู่นะ นะ เดี๋ยวลองนำไปเล่น PVP บน top ตำนาน เฮ้ยใช้อยู่โอ้โหก๊อปปี้เกียร์เลยพี่ อ๋อความสามารถโอ้โห เนี่ยอย่างที่บอกนะคือคนอาจจะมองเทียบเคียงกับค่านี้นะครับว่าพวกลักษณะพวกเจาะเกราะเกมอื่นเนี่ยพวกเจาะเกราะเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีผล ไม่มีผลก็คือเป็นศูนย์ไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าในความหมายเกมอ่ะ ในข้อมูลที่ผมพิมพ์ให้ดูอ่ะคือเขาเขียนต่อเนื่องว่าตามค่าเกียร์ งงเลยครับว่าตามค่าเกียร์คือซุ่มแล้วทำให้ค่าตั้ง skill ไม่มีผลเลยไหมหรือตามค่าเกียร์ก็คือ 20.4 เปอร์อย่างที่บอกว่าเราตีความได้หมดนะและการทดสอบมันก็เป็นแบบนั้นว่าเอ้ยบางทีก็มีกึกกักบางทีก็แบบหายเกลี้ยงฉะนั้นเนี่ยเอาแล้วแต่มุมมองเนอะคือผมว่าผู้พัฒนาก็น่าจะไม่ได้บอกอะไรมากนักนะครับ อ่ะผมตีทีมนี้จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองตีนะที่เหลือให้เขาไปเคลียร์กันเอาเองครับ เพ <laughs> ราะผมไม่รู้ว่าเขาจะแบบบน top นะเขาตีใครบ้างครับอ่ะมาเดี๋ยวลองดู ถ้าแพ้ก็แสดงว่า เอ้ยโอ้โหสวย ลืมเปลี่ยนทีมอ่ะพี่เอ้ยอ๋อเปลี่ยนแล้วโอเค อ่ะมาฮะบินดงบินดุดิ พัดก่อนโอเค อันนี้ไม่กลัวแล้วอันนี้ไม่กลัวบินดุแล้วนะมาวัดกันที่ภาคพื้นอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับคุณตะวันนะ ไปทำทีมเขาเละเทะอีกแล้วนะครับคือผมต้องกดออโต้อย่างเดียวนะจิ้มอะไรไม่ทันอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะดูมีผลอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นไหมเขาไม่ได้ใส่นะส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ใส่ครับแล้วก็บินดูดเติมหมดเลยเพื่อนเอ้ย บินดูกันทั้งนั้นเลย อ่ะต่อลองดูครับซัดไปอ่ะซัดต่างชาติก่อน ไปเพื่อนขอชนะซะหน่อยสิ บินดุเต็มไปหมดครับนะครับต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมนะเห็นที่บอกนะครับว่าบน top เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้โอเค อันนี้ข้างบนหายข้างล่างเกลี้ยง หวานเจี๊ยบครับคือบน top เนี่ยผมว่าเขาจะจัดหลายทีมนะครับเพื่อที่จะ โอ้ยไปดีกว่า หัดไปก่อน โอเคอ่ะไป อ่ะวิ่งเติมเข้าไปยัดหน้าป้อมไปเพื่อน ยัดไป โอ้โหดูครับปล่อยตัวไปล้านครับ มือถือนี่ครับต้องปิดเอฟเฟกต์ปิด BGM นะ ไม่ไหวว่ะถ้าเราเอานิ้วมาจิ้มจิ้มจิ้มนี่ ไม่ทันครับ ด้วยสเปคเนอะหน้าจอด้วยนะอย่างที่บอกครับว่ามีผลใช่ว่ามีผล แน่นอน โอ้โหทีมมันโหดจริงๆโอ้โหบินกันเดี๋ยวก่อนนะ แถวนี้พี่จะบินกันเต็มไปหมดเลยนะอ่ะก็อย่างที่เห็น นะครับอ่ะไม่มีชีองไว้มา ดูซิไปต่อ ไป บินกันเยอะเกินนะครับโอ้ยแล้วแบบนี้ผมจะได้ทดสอบไก่ไม่ได้ใส่ไก่ทองเลยดีกว่าโอเคขออภัย อ่ะเดี๋ยวไปหาทีมที่ไม่มี หรือเดี๋ยวปรับทีมทีนึงดีกว่าเดี๋ยวปรับทีมนิดนึงดีกว่า โอเคอันนี้คือให้เล่นภาพรวมนะบนท็อปตำนานนะ คืออย่างน้อยชีองก็เจาะไฟนะครับ นี่เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าแบบโอ้โห มันยิงง่ายหายเกลี้ยงกันหมดเลยนะครับ เก่งเกินนะครับ นี่ แต่ต้องระวังนะคือไอ้กด auto เนี่ยคือแบบอยู่ดีมันยิงทีมเราหายเกลี้ยงนะครับ โอ้โห คือผมว่า ระดับมันสูงเกินไปว่ะ คือผมว่านะบนท็อปตำนานก็น่าจะต้องเอ้าทำไมอ่ะ ว้าเกมกากเลยนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ามันมีเรื่องของ AI นะครับบางทีเนี่ยเกมผิดพลาดมันก็มีแหละเพราะว่า AI มันเป็นการตรวจสอบของเขาใครเจอปัญหาหรืออะไรก็แจ้งมาแล้วกัน นะครับคือจะบอกว่าเกมถูกต้อง 100% ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับคือระบบพวกนี้บางที AI มัน เฮ้ยผมไปทำอะไรวะก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หว่า นะครับอันนี้ทีมเดิมไหมไม่ใช่ทีมเดิม เปลี่ยนทีมใหม่ละ เฮ้ยทีมเดิมนี่หว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมปรับทีม Ranger นิดนึงนะครับแจ้งคุณตะวันไว้ล่วงหน้านะ โอเคเดี๋ยวผมปรับทีมนี้ก็ได้ เอาตัวอะไรออกสักตัวหนึ่ง โอ้โหตอนใจลำบากขอเอารีไวออกหนึ่งตัวแล้วกันเพื่อมาใส่ กันบินนะครับ ไปโอเคเพื่อที่จะได้ทดสอบนะครับว่า จะไหวไหม ไปทีมนี้ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวเนี่ยอันนี้มันจะ อ้าวเวนอีกแล้วไม่ได้เปลี่ยนทีม คือถ้าเกิดมันขึ้นเชื่อมต่อล้มเหลวนะอันนี้ต้องรีทีมนั้นทิ้งนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันขึ้นโมฆะอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบน่าจะติดบั๊กอะไรบางอย่างนะผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น มาลงน้ำแข็งมาหน่อยเพื่อน โอเคไม่ต้องละบินดุไปหมดละ หรือว่า AI มันงงวะ Ranger มันเยอะจัดนึกว่าแบบใช้โปรหรือเปล่า อ่ะดูดิจะขึ้นอีกทีนึงไหม โอเคไม่ขึ้นละเฮ้ยเมื่อกี้ผมตีทีมนี้ป่ะเดี๋ยวผมไปย้อนดูคลิปก่อน จำไม่ได้แต่เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับอ่ะคุณอุหนีก่อนนะครับ เราไม่ตีไทยครับโอ้โหมันจัดทีมอย่างนี้กันหมดเลยอ่ะ บินหมดเลยครับบินหมดเลยครับทุกทีม อ่ะไก่ทองอีกนะไก่ทองเพื่อนรักโอ้โห ยังไงดีเลยวะเนี่ย อ่ะขอหนี หนึ่งทีมแล้วกัน หนียังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับอ่ะเจอทีมนี้ต้องตีแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวปรับทีม ต้องใช้ทีม A ไปลองดูสิ โอ้แต่ข้างบนเขาสู้กันสนุกอยู่เหมือนกันนะอันนี้ผมปรับ1ตัวครับดูซิว่าปรับ1ตัว จะมีผลมากน้อยแค่ไหน แต่นี้คือคุณตะวันสุดยอดอยู่เหมือนกันนะคือเรียกได้ว่า เนี่ยในภาวะที่บน top ตำนานครับเขาบินดุกันเกลื่อนครับ หลายๆคนอาจจะแบบว่าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยครับอันนี้คืออาจจะแบบด้วยแบบว่า อาจจะเปิดยังไม่ได้ไหม นะก็อาจจะมีส่วนนะ เพราะว่า Ranger มันไม่ได้การันตีใช่ป่ะ ไม่ไหวครับโอเคขออภัยด้วยกิวนี้ก็กิวโหดอยู่เหมือนกันนะ อ่ะโอเคก็ถือว่ามาทดสอบการเล่นไปแล้วกันนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นครับว่า ตัวไกรทองเห็นมีการใช้อยู่ หลายทีมอยู่เหมือนกันนะ นะครับก็บน top ตำนานเนี่ยก็ เดี๋ยวลองไล่ดูนิดนึงนะครับแต่บินดุนี่มันเต็มไปหมดเลย เจ้าไข่สวัสดี ไม่ได้ใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้หมดแล้วอะคือเป็น ทีมลำวงมาตรฐาน นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ทีมจะเป็นประมาณนี้กันหมดแล้ว นะครับโซดานี่เต็มมาหมดแล้วนะครับนะครับแล้วก็เหมือน โซดาเขาก็จะไม่ได้ nerf นะ เดี๋ยวต้องดูใจก่อนดูใจเขาก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาจะใจฮามาหรือเปล่านะมาเดี๋ยวให้ดูนะว่าตัว ร็อกเมื่อกี้เห็นแวบๆซารี่ไอดอลใส่เกียร์จ่อแสง เป็นไง อย่างที่บอกว่าร็อกไม่ใส่โอ้ใส่เว้ยมีคนใส่ด้วย เฮ้ยมีผลจริงๆเนี่ยชีองเนี่ยดู นะครับ เราจะกดไปตำนานอยู่ตลอดเลยครับเดี๋ยวขอส่งสัก10ทีมดูนะครับก็เอาเป็นว่าค่าเกียร์มันมีโหนี่โอ้โหเซตเกียร์ลำวงมาตรฐานโอ้โหนี่ใส่หมดเลยเปิดได้หมดเลย นี่ เป็นไงล่ะ สุดยอดนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเฮ้ยเขามีคนใช้กันจริงนะแสดงว่ามันค่อนข้างจะมีผลค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับทั้ง จอไฟจอแสงนะครับแล้วก็จอแสงก็อย่างที่เห็นนะว่า นำมาใช้ก็ตัวบราวไกลทองค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าฝีมือผมอาจจะต่ำหรือว่าสเปคมือถืออันนี้บอกอยู่แล้วครับมันมีผลอยู่แล้วนะเพราะว่าพอมันลื่นปุ๊บปล่อยตัวได้ดีกว่าไม่แหลกไม่หนืดไม่อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง มีผลชัดเจนนะครับแต่ว่าเราเห็นเกียร์บนท็อปต้นนานใช้ก็การันตีแล้วนะครับว่าใช้กันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะมีผลค่อนข้างจะชัดเจนนะครับส่วนการเลือกมาใส่นะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าส่วนใหญ่จะมาใส่ตัวไกลทองซะมากกว่านะครับส่วนตัวล็อกเนี่ยผมก็มองว่า เขาน่าจะเอาหลบร้อยต้านร้อยกันซะมากกว่านะครับก็ มันน่าจะทำ damage ได้แรงกว่าไหมในกรณีที่ใส่หรือแบบว่าถ้าบางตัวเสียหลบต้านไปนิดนึงอย่างที่บอกใส่เกียร์ชิ้นนี้ไปก็จะหลบหายนะครับใส่จอไฟก็จะต้านหายแต่ก็นิดนึงอย่างที่บอกว่าเมื่อแลกกับ damage แลกกับค่าเกียร์ผมว่าก็น่าจะคุ้มอยู่ถือว่าเป็นเกียร์ที่ผมว่ามีเอาไว้ก่อนนะบอกตั้งแต่วันแรกเลยครับว่ามีเอาไว้ก่อนเป็นดีนะครับเพียงแต่ในใจอย่างที่บอกว่าเราคิดว่าแต่อย่างเมื่อกี้เราก็เห็นนะมันก็ไม่ใช่แบบว่าหุ้ยมีปุ๊บมันต้องแบบยิงหายเกลี้ยงเกาะ กลุ่มมาแบบเป็น 20-30 ตัวยิงหายยิงหายถ้ามันโกงขนาดนั้นนะมันจะเป็นลักษณะยิงหายยิงหายยิงหายอันนี้ผมก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าโหดแหละแต่ว่าน่าจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับหรืออาจจะแบบ ไม่ได้ลบไปซะทั้งหมดไหมอาจจะแบบว่าไม่ได้เหมือน ค่าพวกค่าเจาะที่แบบว่าต้าน skill จะไม่มีผลเลยก็คือกลายเป็นศูนย์ไปเลยแบบนั้นผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะดูโหดเกินไปไหมแต่บางจังหวะก็อย่างที่เห็นว่า มันก็แรงจริงๆนะอ่ะคิดเห็นไงก็ตามนั้นแล้วกันเดี๋ยวรอข้อมูลเกมเผื่อเขาจะให้ข้อมูลแบบชัดเจนครับว่ายังไงแต่เป็นว่าเกียร์ค่อนข้างจะเจ๋งนะไม่ว่าจะเป็นเจาะไฟหรือเจาะแสงครับรอเปิดตู้กาชาแล้วกันนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS กับบริการพิเศษจากร้านลุงเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android Ranger Pass กับ Ranger พิเศษนะเราใช้ Android กันก็รีบจัดกันได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งแพ็คที่เติมแล้วก็ระบบด้วยนะเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติมเกม LINE Idle Rangers สนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เกมแพ็คแจ่มจากร้าน Lungyut Channel นะครับกราบขอบคุณคุณตะวันอีกทีหนึ่งนะครับที่ส่ง ID สวยๆให้ไปรีวิวนะเดี๋ยวโอกาสหน้านะเดี๋ยวมีตัวไหนแจ่มๆเดี๋ยวคงจะยืมมารีวิวอีกนะครับเพราะว่าโซดาคือ ซ่าจริงๆนะวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ